หมูกรอบ มีอะไรจะสารภาพเปล่า ฮะ ทำอะไร มีอะไรจะสารภาพไหม หรือต้องให้ดูหลักฐาน ฮะ นั้นดูหลักฐานนะ จะยอมรับไหม หมูกรอบ เป็นไง ยอมจำนนกับหลักฐานไหมฮะ เนี่ยสภาพ อยากร้องเพลงก็บอกพ่อสิ เดี๋ยวจะออกมาให้ร้อง ทำความผิดอย่างเงี้ยทำโทษยังไงดี พรุ่งนี้ไปอยู่วัดไหม เอาไปปล่อยวัดอยู่กับหลวงตาดีมั้ง โอ้โห ทำความผิดใหญ่หลวงมากครั้งนี้ ของใหม่ๆนะเนี่ยพ่อเพิ่งซื้อมาลองวันนี้นะเนี่ย ขนาด พ่อเก็บไว้ในแกะนะใหม่ ยังมานะเปิด ลิ้นชักเอาไปกัดเล่น โอ้โห พรุ่งนี้เตรียมตัวได้ ไปอยู่กับหลวงตาที่วัดแน่นอน